สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลังอาคารกิจกรรม
หลังอาคารกิจกรรม
ครับวันนี้ผมสรตุส
สรพงษ์บอก
สรสรยุทธสรตุสสุรักจินดากับ
สุเทพ
สุเทพ
วงศ์คำแหง
เทือกประธาน มากับพบกับรายการวันแรกครับวันนี้เราเปิดรายการด้วย สิ่งดีมีประโยชน์ครับวันนี้ได้รับความขอบคุณจากบริษัท
กล้วยแขกใหญ่แมน
กล้วยแขกใหญ่แมนครับวันนี้
ประตูห้า
ประตูห้ารับส่งกล้วยแขกทั่วราชอาณาจักร วันนี้ข่าวเราวันนี้ครับคุณสุเทพเทือกประธานครับ
ครับตอนนี้นะครับก็จะเล่าถึงเรื่องของเพื่อนเราเองนะครับ
การบ้านการเมือง
การบ้านการเมืองนะครับ
พูดไปถึงคุณอนุวัฒน์ขัดทุมครับช่วงนี้กำลังวันนั้นเห็นเขาประชุมสภากันอย่างหนักหน่วงทีเดียวครับในห้องเขานะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่ว่า
ครับ ใช่ ปิดห้องเงียบกริบครับ
ครับผมผม จากการสังเกตนะครับผมว่าแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนี่แรงแล้วนะคุณ
ผมว่ายังไม่แรงพอครับ
ทำไมฮะ
ที่หอองคชาต
ลูกกระจาด
ที่หอลูกชาตินะครับที่ผมอยู่นะครับเป็น
ครับ
เป็นห้องที่อนุวัฒน์คาทุมเนี่ยนะครับเขาได้พัก
คือคุณอยู่ใกล้ๆกัน
อ่าห้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะเหตุการณ์ในวันนั้น
วันนั้นมีฝนตกช่วงประมาณตีสี่ถึงตีห้า
โอ้บรรยากาศได้เลยฮะ
ครับ
กี่ริกเตอร์ครับ
ประมาณอ่า แปดจุดเก้า ลิตรครับ
โอ้โหอันนี้สึนามิมาเลยนะฮะถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นนะฮะ
หอพักนี่สั่นครับดึกดักดึกดักดึกดักครับเสียง
เป็นเพราะอะไรครับเขาประชุมสภาหนักขนาดนั้นเลยนะฮะ
น่าจะครับเสียงดังครับ ท่ามกลางสายฝนอันเย็นชุ่มฉ่ำ
เขาก็ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นประธานสภาในการประชุมใหญ่ในครั้งนั้นนะครับก็วันนั้นก็จะมีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณสองท่านด้วยกัน
สองท่านสองท่านนะ
ประชุม
มีมีสสฝ่ายค้านฝ่ายหญิงนะ
หนักเลย
มีสสฝ่ายหญิงนะครับแล้วก็มีอนุวัฒน์คทุม
ครับ เป็นฝ่าย
เป็นฝ่ายรัฐบาล
รัฐรัฐบวง
รัฐบาล
ทะลวงเข้าไป นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราน่าจะค้นหากันต่อไปเป็นประเด็นทางการเมืองที่เราจะต้องให้ความสนใจนอกเหนือจากสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้
แต่ ครับ
นะครับน้ำนองหรือเปล่าวันนั้น
ผมว่ามันน่าจะ <laughs> น่าจะนองนะครับวันนั้นเพราะมีฝนตกด้วยแล้วก็เห็น ออกนโยบายว่าจะลงเสาเอกกันในวันนั้นด้วยนะ
โอ้สร้างสร้างใหม่ใช่ไหมฮะสร้าง
สร้างใหม่ลงเสาเอกนะครับ
สร้างใหม่ นะครับหลังจากที่ไปลงเสาเอกที่แถวแถวขอนแก่น แต่ว่าไปไปเจอพายุกระหน่ำเล็กน้อยในเวลาท่านเขาลงพื้นที่ลงช่วงนั้นพายุกระหน่ำก็เลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ มา ลงหลักปักฐานลงเสาเอกในกันวันนั้นกันนั่นเองนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เราจะน่าติดตามกันต่อไปว่า วันนั้นเกิดอะไรกันบ้าง
อ่า สำหรับนะครับ เพื่อนๆนะครับน้องๆ
ครับ
หรือว่าไอ้เจ้าตัวมันนะครับ
ครับ
ไอ้ชื่อเล่นมันชื่อดีมนี่แหละครับนาม
อ๋อชื่อดีมเหรอฮะโอ้
นามสมมุตินะครับนามสมมุติดีม
นามสมมุติว่าดีมห้ามห้ามห้ามพูดชื่อจริงครับ
ครับถ้าเห็นวิดีโอนี้แล้วนะครับก็
กรุณาตอบกลับพวกเราด้วยว่า
ตอบกลับด้วยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้น
ว่าเป็นยังไง ครับผมคือจะลง
มีอะไรขึ้น
หลังจากลงเสาเอกปุ๊บจะมีเสารองเสาอะไรต่อไปไหม
เออจะมีเสาโทไหมเสาเอกเสาโทเสาตีจัตวาก็ว่ากันไปนะ
เสา ครับก็คง ก็คงจะติดตามกันในวันต่อไปแล้วนะครับสำหรับผมสรตุสสุทักษ์จินดาครับ
กับสุเทพเทือกประธาน
เทือกประธาน ครับผมขอนำรายการข่าวเรื่องเล่าหลังอาคารกิจกรรมวันนี้ครับจากลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับทุกๆวันเราจะก็จะมาพยายามทำข่าวกัน
คุยกันอ่า ทำข่าวกันที่นี่กันทุกวันนะฮะ
ในวันนี้ นะครับก็สวัสดีครับ